มนต์ทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นมงคลล้างโทษท่านให้ห่างหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสารพัดเสนียดจันไรวินาศสันติ ขอให้ปราศจากราชภัยทั้งหลายทั้งปวงให้หมดห่วงห่างไกลออกไปจากเขตสถานบัดนี้เถิดพุทธังจักกวารังอหังปิตังชนามิ ธัมมังจักกวารังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกลึงคะเรตติยัมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิกลึงคะเร สมุหะเนยะสมุหะนติสมุหะคโตสีมาคตังคัตเสมายังสมุหะนิตโพเอวังเอหินะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูณส่งฟ้าพระสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตพระวันตุเม